ผู้เล่นของโดมินิกันก่อนครับ
Victoria Vargas Valdez. Number 7, Niwaka
เบอร์1นี่คือ วากาสวาลเดสนะครับเบอร์7มาเต้ครับซึ่งเป็นมือเซตนะครับเบอร์8อาเลียสเบอร์16เป็นย่าครับเบอร์17เมมบรูครับ
17, Gina Eltra Garcia Membru Casila. Number 18,
และเบอร์11ขอไปครับเบอร์18เบทเนียเดลาครูสครับ ตัวเก่งของด้านโดมินิกันนะฮะสูงเมตร88
ครับ
เซนติเมตร เป็นตัวตบที่อยู่ตำแหน่งนิโคสเป็นชาวบราซิลนะฮะ มาโกส เคเวียกนะครับ
Starting player, Libero and coach from
พูดถึงตัวตบเบทเนียเดลาครูส ตำแหน่ง opposite นี่คืออะไรอาจารย์
ตำแหน่ง opposite นี่คือตำแหน่งที่อยู่หัวเสาทางด้านขวาครับ
หัวเสาด้านขวานะฮะ ทีมไทยของเรานะฮะ มีทัดดาวนึกแจ้งปลื้มจิตถินขาวครับหายเจ็บกลับมาแล้วครับอนุมาสิทธิลักษณ์ครับวิลาวันอภิญญาพงศ์นุสลาต้อมคำนะครับมาริกากันทองและปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรนะครับ มีวันนาบัวแก้วซึ่งถูกเรียกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร
โค้ชออส
เอาละครับ
เกียรติพงษ์รัชตะเกรงไก
สมใจแฟนๆครับ
นัดสำคัญของทีมไทยอีกหนึ่งนัดนะครับ
ปลื้มจิตหินขาว เพื่อเป็นกำลังใจครับขอเสียงปรบมือกับทีมโดมินิกานา
ตั๋วก็ ทราบข่าวว่าขายหมดนะฮะ
และ
แฟนๆที่ไม่ได้ไปชมนี่ก็
ไทยแล
ดูทางช่องเจ็ดสีนะครับ
นด์
สดๆกันทั่วประเทศ มาให้กำลังใจทีมไทยนะครับในนัดสำคัญกับสาธารณรัฐโดมินิกันนะครับ หายแล้วนะครับปลื้มจิตจานครับ
ครับ จากการดูการฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับ อาการบาดเจ็บไม่
ครับสัญญาณเสิร์ฟแรกครับปลื้มจิต เปิดได้นะครับแต่ว่าต้องแก้ไขอ้าวแก้ไขมาเกือบดีแต่ว่าบอลของไทยแม่เราเซตไปเอาละครับเป็นโอกาสของโดมินิกัน หยอดไม่มาครับหยอดไม่มาจากแดนหลังครับ
เป็นได้ของเดลคูดนะครับ กระโดดหยอดบอลจากแดนหลังนะครับ
ครับ
จากตำแหน่งที่
เบาไว้นะอาจารย์
ครับ
อยู่ข้างหลังเลยนะครับเดลาครูซ ตัวเก่งของทางด้านโดมินิกัน แต้มแรกเป็นของทีมไทยครับ เริ่มจิตเซิร์ฟต่อ เปิดได้ครับ มาเต้เอ้าโหบอลเร็วครับยังไงครับ มา
อ่า
ดูครับดูภาพช้า ธีราวันไปคุยกับผู้ตัดสินที่หนึ่ง แต้มนี้เป็นของโดมินิกันนะฮะ 1 เท่า
ครับ กอเดสเสิร์ฟครับ
นุสลาเล่นบอลเร็วอ้าวยังได้อยู่ครับนุสลาอีกครั้งหนึ่งจ่ายไปที่ออนุมา ต้องแก้ไข under เน้นๆอ้าวแป๊กครับโอ้โหเป็นย่าครับ พลาดง่ายๆ2 แต้มของโดมินิกันดูเป็นย่าครับอาจารย์ครับ
เขาพยายามจะหลบมุมฉีกครับนะ
จะตีฉีกไปทางนู้นเลยนะฮะหนีบล็อกแต่ว่า
ครับ ติดขอบขาวครับเป็นแต้มของทีมไทย
ครับ ติดขอบบนตะข่ายนะครับ 2-1 ครับทีมไทยนำมาครับได้เซตบอลเร็วครับอาจารย์โอ้โห
เป็นด้านของอาริอัสครับ
อาเลียสนะครับเบอร์8เดี๋ยวดูครับ
ครับบอลตีตามช่องครับ
โอ้โห
ระหว่างทัดดาวกับ มาเลกากันทอง
อาเลียส สูง1.94 เมตรนะฮะอาเลียสตัวตีบอลเร็วของเขานะฮะ โอ้โหโดดเสิร์ฟเปิดนุสลาทางนี้ครับโอ้ยบล็อกคนเดียว 3-2 ครับเป็นย่า
มาครับ บีหลังนะครับของออนุมาครับเดี่ยวๆครับเจอกับเบอร์16เพนยาครับ
เขาใช้เป็นย่าคนเดียวเลยนะฮะ จับ นุสลาเปิดให้นะครับอนุมาตีติดบล็อก เมมบรูครับ17เสิร์ฟ อ้าว ให้ข้ามนะครับเสิร์ฟเสีย
ตอนนี้คะแนน3เท่ากันแล้วครับ จังหวะการเสิร์ฟ
ไม่พลิกข้ามมานะฮะ โอ้ถ้าพลิกข้ามมานี่ยุ่งเลยฮะ กระโดดเสิร์ฟครับอนุมาเปิดไม่ได้ครับแล้วครับเยี่ยมครับจังหวะนี้ 4-3 ครับ
เป็นผลครับ ออนุมาเนี่ยได้กลับมาใช้การ กระโดดเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับ
สนามที่2นี่ไม่โดดเลยนะแต่สนามนี้โอหาโดด
ครับไม่โดด
ตีใส่เดลาครูสนะครับ เบอร์18ตัวเก่งของเขานะครับ เบอร์5นี่ลิเบโร่ครับกัสติโย อีกครั้งครับ อ้าวลงครับ เอสเลยครับโอ้โห อนุมาครับ2แต้มนี้ มากอส นี่ต้องสั่งนะอาจารย์ครับมันมีช่องครับ
ครับแม่
เต็มใบเลย
ระหว่างช่องของผู้เล่นครับ
ยังมองหน้ากันอยู่นะฮะ17เมมบลูกับ18อีกครั้งครับออนุมามีถอยหลัง เปรี้ยงเข้าไปเปิดได้ครับมาเต้เซต ทางนี้ครับบล็อกครับเอาแล้วครับ มาเต้เซต โดนกันยังอยู่ครับ มาเต้ต้องจ่ายไปข้างหลังครับ เอาแล้วครับดังได้นุสลาเปิดวิลาวันหยอดยังอยู่ครับลองได้ ต้องเล่นจากแดนหลังครับโอ้ย ไม่ทันครับ
ครับเป็นการลุกจากแดนหลังนะครับ ในตำแหน่งที่1นะครับ
เป็นฉลับ
ตีทัชบล็อก ของวิลาวันมาออนุมาเกี่ยวครับก่อนออกนอกสนามไปครับ เป็นแต้มของโดมินิกัน
ตีจากแดนหลังแล้ว ฉลับบล็อกมานะครับทำให้เปลี่ยนทาง 4-5 ครับ ออกมาเปิดนุสลา นี่ครับตีแรงเลยครับไม่ทันครับวิลาวัน
จังหวะนุสลาเปิดบอล ห่างตะข่ายนะครับ อันนี้ไม่ใช่จ่ายผิดพลาดนะครับแต่ว่าตั้งใจครับตั้งใจลักษณะบอลที่ไม่มีอาการหลอกบอลสั้นเนี่ยก็จะใช้ตีการฉลับ
ตั้งใจ ครับ
นะครับแล้วก็และในที่สุดก็หลุด บล็อกได้นะครับ
ทัดดาวเสิร์ฟครับทีมไทยนำต่อครับ6-4มาเต้เซตทางนี้ครับไหลหลังโอ้ยยังอยู่ครับอ้าวต้องเล่นยากครับต้องแก้ไขมาเป็นฟรีบอลทีมไทยเน้นๆครับนุสลา เหนียวครับมาเต้อีกครั้งหนึ่ง ยังได้ครับ เอารถโดนขอบบนยังไง แก้ไขอีกแล้วครับ เป็นย่าเอาละครับอีกครั้งหนึ่งครับนุสลาเบิ่มจิตหลอก เหนียวจริงๆมาเต้ครับ เดลากูสโอ้นี่แหละครับ5-4ครับโดมินิกัน ดูภาพช้าครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นจังหวะที่เดลคูนะครับ ตีบอลหัวเสาด้านซ้ายครับ แล้วก็ทัชเอาออกไป
ใช่ ครับ
ครับ
มีปิยนุชนะฮะมา
นี่ครับวอเดสครับ
รับเสิร์ฟนะฮะ รับแล้วปิยนุชนุสลาทางนี้ครับ อ้าวยากแล้วครับยากแล้ว เต็มที่ครับ แก้ไขข้ามมาก่อนนุสลาอีกครั้งหนึ่งบทนี้แล้วครับปลื้มจิตไม่ทันครับโจมตีเร็วเลยครับอาจารย์แม่ยังอยู่ครับออกครับโอ้เช็คกันโอ้
ออกครับ โชคดีครับ
มีบอกกันนะครับ เกือบแล้วครับ โอ้
แม่เผลอนิดเดียวครับดียังมีสติอยู่นะครับ
ใจหายครับ โอ้
นี่ครับปืนจุดซัดลูกนี้ครับ
ยเขา
แม่สุดเหยียดครับวางแขนไม่ได้เราแก้กลับมาครับ
ลองได้ครับ โอ้ย
นี่ ออนุมาเนี่ยถอยไปเช็คนะครับมา
เช็คได้ดีนะฮะ
เช็คได้ดี
7-5ครับ มาริกาเสิร์ฟครับ อ้าวยังไงลงครับ
เรียบร้อย
มีเอสลูกที่2ครับทีมไทย ลูกมันยังไงอาจารย์โอ้โหมันเลี้ยวเข้าอ่ะเหมือนออก
ครับลูก floating ฮะสายแล้วมุดลง
ครับ คือ สายเหมือนจะออกแล้วมุดลง
ครับ
แต้ม technical timeout ชมกันต่อนะครับหลังจากผ่าน technical timeout ในแต้มที่8-5โดมินิกันไล่มา6-8นะครับ จะเสิร์ฟ ปิยนุช นี่ครับอาจจะไม่ข้ามนะครับ7-8ครับ มาริกา
ครับงานลุกจากตำแหน่งที่1ครับแดนหลังของอเมริกากันทอง พลาดไปนิดเดียวครับ
น่าเสียดายเหมือนกันนะฮะไม่ข้ามนะฮะจังหวะนี้ไม่ได้ติดบล็อกนะครับ เปิดได้ครับนุสลาปลื้มจิตอ้าวถือโอกาสเล่นเร็วครับ
มาครับแต้มแรกของเธอครับปลื้มจิต
หลอกหลายครั้งครับครับอาจารย์ครับแม่ดูจังหวะนี้
ถิ่นขาว
คือสองคนนี้เขา ทีมเวิร์ก
ก็
ประสานงานกันดี
กะว่าตบแล้วครับแหมเปลี่ยนจังหวะหยอดมาได้ครับปลื้มจิต
นี่ยังเกี่ยวยังติดนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> อาเลียสโอ้ วิลาวันเสิร์ฟครับทีมไทยนำ9-7ครับยังนำ2แต้มอยู่ครับ ล้นโดนนี่ครับ
เรียบร้อยครับไม่เหลือครับลูกนี้ออนุมาสิทธิรักษ์
ล้น
ไม่ปล่อยโอกาสทองครับ
ครับ มันเป็นอนุมาด้วยนะครับเดี๋ยวดูครับ คือเสิร์ฟไปที่ตัวตีของเขานะฮะเดลาครูสนะอาจารย์แล้วเขารับล้นมา นำห่าง3แต้มนะครับตอนนี้ เสิร์ฟต่อครับ10-7ครับอ้าวเปิดบอลแรกไม่ดีลิเบโร่ต้อง under แก้ไขครับเอาละครับโอกาสทีมไทยปลื้มจิตครับโอ้โห สลับบล็อกออกไป11-7ครับ
2แต้มไปแล้วครับปลื้มจิตครับ
โอ้มากอสดูครับ
ลูกแรกหยอดครับลูก2นี่ไหลหลังสั้นๆนะครับ เป็นแต้มตีคัสเอาออกไป
ลูกแรกหยอดลูกหลังตีแรงเลยนะฮะ นี่ครับโดดเท้าเดียวอาจารย์โอ้โห นี่ลูกเก่งของปลื้มจิตนะ
ครับ ชาวบ้านบอกลูกเขย่งครับ
11 แต้มนะทีมไทยนำวิลาวันเสิร์ฟอีกอ้าววิลาวันครับโอ้คนเดียว4แต้มครับ12-7ครับอยู่ได้ไหมมากอสต้องน่าจะขอเวลาแล้วนะน่าจะขอเวลานอกแล้วนั่นแหละครับ
ครับอยู่ไม่ได้ครับ
โอ้
เป็นการเสิร์ฟแบบ jump floating นะครับ
ครับ
กระโดดขึ้นไปแล้วก็เสิร์ฟบอลสายและนิ่งครับ
มือจะสัมผัสบอล
เพิ่มมุม
โดนไม่ค่อยเต็มนะอาจารย์นี่ไง
แต่เต็มใบเนี่ยนะครับ
เต็มไหมฮะ
แต่ด้านหลัง
แต่เต็มด้านหลัง
นะ ไม่มีการปัดนะครับบอลจะกระแทกไปตรงๆนะครับ
แล้วลูกมันจะส่ายเอง
แรงเบี่ยง ครับ นี่แฟนคลับนี่จัดเต็มครับ
เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลโอ้โหชุดนี้นี่หนึ่งทศวรรษเลยนะอาจารย์หนึ่งทศวรรษของ
ครับ
สาวๆชุดนี้ครับนั่นนี่เขาเปิดบอลแรกไม่ได้นี่ก็เล่นยากแล้วนะครับ แก้ไขมา เลยโดนเนี่ยครับแบบปลื้มจิตขึ้น เอาละครับ ฝั่งโดมินิกันแก้เกมแบบนี้จะแก้อะไรดีครับอาจารย์เขาโดนนำ5แต้ม
ลักษณะนี้ต้อง รับบอลแรกก่อนครับ
บอลแรกให้ของเขาพลาดมา3แต้มนะบอลแรกนะครับวิลาวัน นี่ครับบอลแรกยังมีปัญหาอยู่ครับต้อง under ครับมาเต้นี่แก้ไขด้วยมือตบครับ วันนานะครับเมื่อสักครู่โอ้ลูกมันยากครับ โอ้ไม่ได้แล้วนะครับ8-12ครับ
ครับ คนมาขอโทษเพื่อนครับ พยายามแล้วครับ
ชิดเน็ตนะอาจารย์ ก็เลยเล่นยาก ยังห่างอยู่4แต้มครับ แต่ตัวเก่งของเขาครับเบทเนียเดลาครูสเซิร์ฟเปิดได้นุสลานู่นครับ ฉลับยังอยู่ครับ ใช้ลิเบโร under โดนครับบล็อกได้ครับ
<laughs> สองประสานครับปลื้มจิตกับออนุมาครับ
โอ้
บล็อกลูกนี้ครับ
บล็อกแล้วไปใส่ตัวของด้าน โดมินิกันดูครับ นี่นะไปไม่ผ่าน
บัมรูครับหัวเสาทางด้านขวา
ยังรักษาช่องว่างอยู่นะครับ13-8ครับเซตนี้เปิดได้สวยมากปลื้มจิตเซิร์ฟ เปิดล้นโดน ล้น2ครั้งแล้ว14-8ครับ
ลูกนี้ทัดดาวจัดการได้อย่างหมดจดเลยครับ
นี่นะครับ
เนียนครับ
ฝังเลยอาจารย์ตบฝังนะ
ครับ
<laughs> ตรงก่อนถึงเส้น3เมตรนะฮะโอ้โห
เขาก็ตามมาบล็อกนะครับ
ครับ เพราะดาวเราสูงอยู่แล้วนะฮะเมตร80เซนติเมตรปลื้มจิตครับ ตีครับจี้ไปเหมือนจะล้นเขาเล่นบอลเร็ว โอ้โห9-14ครับ
ก็
มีท้วงนิดหนึ่งอาจารย์ครับ โอ้เขาตีดีนะไม่แรงนะอาจารย์
ครับตีเหนือบล็อกครับ
ตีเหนือบล็อกแล้วเห็นช่อง
เห็นช่องว่างที่ว่างครับ โค้ชออสกิติพงศ์ก็ยังสีหน้าเรียบเฉยอยู่นะครับ
ครับ เล่น3เมตร ออกนะครับออก
มาริกาพยายามที่จะวางไปยังตำแหน่งที่1นะครับ
ครับ
แต่ออกไป นิดเดียว
10-14นะฮะ ยังนำอยู่4แต้มนะครับทีมไทย วาลเดสเสิร์ฟครับ นุสละนี่ครับ ยังอยู่ครับโอ้โหเขาบล็อกดีนุสละอีกครั้งหนึ่ง จังหวะเสียไปครับอ้าวยังไงครับจานแม่
แม่นุสลาเนี่ย
น่าจะได้
คิดเยอะนะ
คิดเร็วนะคิดเยอะ
ครับกะว่าจะย้ำนะครับเพราะว่าคู่ต่อสู้คงไม่คิดว่าจะจ่ายซ้ำสองนะครับ
อ๋อแต่ว่าทัดดาวจังหวะนะฮะ
บางที ความคิดของเซตเตอร์เนี่ยก็ คิดได้หลากหลาย
ยังเป็นทีมไทยต้องขอเวลานอกครับเพราะโดนไล่มาจาก5แต้มตอนนี้เหลือ3ครับเหลือ3ก็ยัง วางใจไม่ได้นะ11-14นะครับ
ลงไปก็ต้องรับบอลแรกให้ดีครับแล้วก็ พอให้มีเวลา คิดนะครับ ว่าจะจ่ายลูกไหน
ไม่ดูลูกที่เขาบล็อกได้นะ16เป็นย่า ชมมันต่อนะครับหลังจาก ขอเวลานอกแล้ว บอลเดสเสิร์ฟครับ เปิดได้นุสลาทางนู้นครับเปี้ยงเอาไปแต่ว่ายังอยู่ครับ ต้องเล่นจากแดนหลังโอ้ย under ครับนุสลา เสร็จได้แล้วครับมาเตะลุกจากแดนหลังนี่ครับโอ้โห12-14ครับ
ในจังหวะที่สู้กันนะครับ ด้วยลูกโค้งนี่ จังหวะสุดท้ายโดมินิกันเปิดบอล ลุกจาก3 เมตรนะครับในตำแหน่งที่6ตีลงไป
เอาออกครับ เราเดสเสิร์ฟมา 2-3 แต้มติดนะฮะ ถูกดีครับจังหวะนี้15-12ครับก็เบรกเขาได้ครับ ไล่มาเหลือ3แต้มนะครับจาก5แต้มนุสลาเสิร์ฟครับ เปิดได้ครับมาเต้เซต13-15ครับ
ในจังหวะนี้ครับกระดกด้านหลังครับ เราพยายามบล็อก2คนเลยนะครับ แต่ไม่รอดครับตีอัดลงมาที่วิลาวัน
17นะครับเมมบรู ตัวตีหัวเสาแม่กระโดดเสิร์ฟครับ เปิดได้นุสลาต้อง under ครับ อ้าวแล้วครับ16-13ครับ technical timeout ครับ ชมกันต่อนะครับหลัง technical timeout ครั้งที่2นะครับ หลังเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่2แต้มที่16อนุมาเสิร์ฟนะครับ16-13ยังนำอยู่3แต้ม กระโดดเสิร์ฟครับ เป็นการเสิร์ฟเสียครั้งแรกของทีมไทยนะครับ14-16เป็นยากครับเสิร์ฟ อ้าวเราเช็คพลาดนะครับ โอ้
ก็ ต้องระวังนิดนึงครับ
เบี่ยงเพื่อเช็คโอ้
กล่าวว่าออกนะครับออนุมา
เสิร์ฟต่อครับเป็นย่า ครับเปียนุชมานุสละตีบอลเร็วโอ้อยู่ครับ ใช้ลิเบโร under ฉลับเอาละครับอีกครั้งหนึ่งนุสลาจ่ายไปที่วิลาวันครับมา ออกครับโอ้โห
ไม่ทัดครับ
16 เท่าครับเอาละครับตอนนี้เขาไล่มา3แต้ม จาก5แต้มเหลือ3จาก3ตอนนี้เท่าแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ทัชนะ
ยาวครับ ออกเยอะครับ
โอ้ เปลี่ยนแล้วนะครับอัชราพรคงยศลงมา
ครับเปลี่ยนกับบริการการทองครับ
ครับ เสิร์ฟต่อครับเป็นย่า เสิร์ฟลูกพุ่งดีครับ ต้องวิลาวันเอ้าแย่งกันครับมายังดีครับเปลี่ยนทุบแป้งหลังแต่ว่าเป็นบอลลุกของโดมินิกัน ฉลับบล็อกขึ้นนำแล้วครับ17-16
จังหวะแก้ครับเปิดโค้งหัวเสาทางด้านซ้ายครับ บล็อก2นะครับเอาไม่อยู่ครับตรงนี้
โอ้โหเสิร์ฟคนเดียว4แต้มครับแล้วครับเป็นย่า เปิดได้ครับนุสลาบอลเร็วอ้าวได้แล้วครับหยุดบ้างครับ17 เท่า
ครับ
วิลาวัน
เป็นจังหวะช่วงเปิดบีควิกนะครับแล้วก็ดกบีตรงกลางครับ ทัดดาวขึ้นลูกเร็วนะครับบีควิก นะวิลาวันเข้ามาตีบีแทรกตรงกลางนะครับสวยงามครับ
นี่คือหลอกนะฮะ2ชั้นเลยนะครับ
ก็สไตล์เอเชียก็จะ สวยงามอย่างนี้แหละครับ
ครับ เปิดได้ครับมาเต้ไม่ได้เซต ตีโอ้ย18-17นะฮะโดมินิกัน
เมื่อกี้กรรมการ ให้สัญญาณว่าเป็น double นะครับ และให้ทีมไทยได้คะแนน
Double นะฮะ double แต้มขึ้นผิดนะอาจารย์เดี๋ยวดูครับ แล้วครับเราได้นะฮะเราได้ครับ18-17เขา double นะฮะ เปิดได้นะครับเปลี่ยนมือเซตอ้าวบล็อกอุ้ยแหมลูกล้นข้ามมานี่ต้องลุ้นกันนะครับ19-17ไปหันไปตกใจกัน20ครับมาติเนส มาติเนสสูง2 เมตรนะคุณผู้ชม มาติเนสครับเบอร์20ของเขา
ครับผม
โอ้
เมื่อกี้ตีติดวิลาวันนะครับ
ครับอ้าวล้นโดนเอาละครับแม่หายใจคอได้คล่องนะครับตอนนี้ขึ้น20ก่อนครับแล้วนำ3แต้มครับ20-17ก็เปลี่ยนหลายคนเลยนะครับ
ดูครับ ชิปบอลครับหรือหยอด วิลาวันอภิญญาพงศ์
ต้องเบรกแล้วครับโอ้โหแป๊บเดียวครับไล่มาแซง ไล่มาเท่านะฮะแล้วก็ทีมไทยก็หนีไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับสังเกตว่า ใครขอเวลานอกนะครับจะทำคะแนนได้ ติดต่อกัน
ในเซตแรกนี้นะฮะในช่วงนี้นะฮะ
ในช่วงนี้ครับในช่วงนี้ นะโดยมีการขอก็ทำได้นะครับ
ครับ
4-5 แต้ม
แต่เมื่อสักครู่นี้เขา
นะทีมไทยนี่3 แต้ม
3 แต้มนะฮะ
<laughs> ก็อาจจะไปต่อได้อีกครับ3เป็น4เป็น5นะครับ
คือตอนนี้ก็
สำหรับทีมไทย
ขึ้น20ก่อนแล้วนะครับ20แต้มก่อน ถาประภัยพันธ์ครับ เสิร์ฟ เปิดยากนิดหนึ่งครับเขาเปลี่ยนตัวเซตไปแล้วครับ เอาแล้วครับเป็นนุสลารับอนุมาเซตอัชรพร ยังอยู่ครับ หัวเสาออกนะครับออกครับไม่มีทัชครับอาจารย์ครับ
ออกครับ ครับยาวไปเลยครับลูกนี้
4 แต้มครับ
เดลาครูซหัวเสาทางซ้ายไม่สัมผัสบล็อกนะครับออกไป4ช่วงลูก
เขาตีหนีบล็อกนะอาจารย์
ครับ
แต่ออก เดลาครูซยังไม่โชว์ฟอร์มครับในเซตแรกอ้าวลิเบโรเปิดมา ถาประภัยพันธ์ยังได้ครับเอาละครับออกมาไปครับโด่งๆเลย นะยังเป็น free ball ของเขาแก้ยังได้ครับเหนียวครับครับนุสลาอนุมาวิลวัน ฉลับบล็อกครับลิเบโรเขายังได้อยู่นะครับกาซิโยทางนี้ครับเดลาครูซติดบล็อกครับเอ้าเล่นจังหวะ2เอาแล้วครับ นี่ครับฉลับแต้มนี้ยังอยู่ครับ เขาต้อง under ครับเดลาครูซติดบล็อกครับโอ้โห เดลาครูซอีกครั้งหนึ่งย้ำครับหยอดออกครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆครับ22ครับแม่เดลาครูซ
โอ้ จังหวะที่ทีมไทยเนี่ยครับ การไหลแต้มนะครับ
ครับ
ขออภัยครับ การได้หลายครั้งครับอัชราพรกับวิรวรรณครับ
เขาหยอดนะเดลาครูซ
ทำให้เขาต้อง หยอดลูกออกไป
เขาแตะหยอดนี่มันก็เหมือนจะได้แต่มันออกครับเยอะเลยเอาละครับเสิร์ฟต่อครับถาประพันธ์22-17ครับตอนนี้กลับมานำ5แต้มอีกแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราใกล้แต้มที่25มากกว่าเยอะเลยนะฮะ เปิดมาไม่ล้นครับเล่นจังหวะนี้ติดบล็อกได้ครับโอ้เล่นลุกจากแดนหลังครับโอ้โหเริ่มสีหน้าเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะฮะโดมินิกัน
มา ดูจุดแดนหลังครับจากตำแหน่งที่6ครับ เจอหน่องนะครับ เริ่มจิต
บล็อกอยู่นะครับ
บล็อกลงไป
เมมโบรนะฮะเมมโบร เอาละครับ
เพิ่มจิตนี่ถือว่ากลับมาดีนะครับ
เปิดมาถาวพันเสิร์ฟจี้ดีนะครับอ้าวไม่ข้ามนะไม่ข้ามนะครับตีไม่ข้าม
ไม่ข้ามครับ
24ครับ set point ครับ7คะแนนครับ7 set point ใช่ครับ
แก้ดีๆครับทีมไทย
เขาก็กลับมาใช้มือเซตคนเดิมนะฮะเบอร์7
ลูกนี้
ดูต่อครับ เป็น set point ทีมไทยเล่นทะแลบเอาครับอ้าวนุสลาเปิดวิลาวัน ยังอยู่ เกี่ยวไม่โดนเรียบร้อยครับเซตแรกทีมไทยชนะโดมินิกันก่อนครับ25-17ครับ